สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัมพิกาใจก่อง ครูโรงเรียนวัดยั้งเมิน อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง แบบจำลองกรงเลี้ยงสัตว์อัตโนมัติตัวนี้นะคะ จากปัญหาที่พบก็คือว่าในตอนกลางวันที่เราต้องออกไปทำงานข้างนอกอะค่ะจะไม่มีคนดูแลสัตว์เลี้ยงให้นะคะ ก็เลยคิดระบบนี้ขึ้นมา โดยตัวนี้ค่ะจะมีระบบย่อยอยู่ สี่ ตัวได้แก่ ระบบเปิดปิดไฟ เปิดปิดพัดลม ให้อาหารแล้วก็ให้น้ำผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะคะ เรามาดูที่ระบบแรกค่ะ
ระบบแรกนะคะจะเป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ เรามาทดสอบการทำงานของการเปิดปิดหลอดไฟดวงที่หนึ่งค่ะ การเปิดปิดหลอดไฟดวงที่สองค่ะ ระบบที่สองนะคะก็จะเป็นระบบเปิดปิดพัดลม โดยจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์สองตัวนะคะ ได้แก่ ดี ซี Motor นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ ในส่วนของหน้าจอแอปพลิเคชัน Blynk นะคะ ก็จะแสดงค่าอุณหภูมิในขณะนั้นนะคะ ในที่นี้จะทำการทดลองให้ตัวเซ็นเซอร์มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะส่งค่ามาแสดงยังหน้าจอแอปพลิเคชัน Blynk นะคะ เปรียบเสมือนในตอนกลางวันที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะคะ เราก็สั่งเปิดพัดลมค่ะ เมื่อเราสั่งเปิดตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะคะ พัดลมก็จะหมุน แล้วเมื่อเราไม่ใช้งานนะคะ เราก็สั่งปิดค่ะ ระบบที่สามนะคะ จะเป็นระบบให้อาหาร โดยเราจะติดเซ็นเซอร์วัดแสงไว้ที่ชามใส่อาหารนะคะ เพื่อดูค่าแสงในการสั่งเปิดปิดอาหาร โดยกำหนดว่าถ้าค่าแสงอยู่ที่ศูนย์ แสดงว่าอาหารยังมีอยู่นะคะ แต่ถ้าค่าแสงเพิ่มขึ้น แสดงว่าอาหารใกล้หมดนะคะ ในการทดลองครั้งนี้นะคะ แสงยังไม่ค่อยเสถียร จึงเป็นเพียง หลักการนะคะ โดยจะทำการทดลอง เปิดไฟเพื่อดูค่าแสงนะคะ ถ้าค่าแสงเพิ่มแบบนี้ค่ะ แสดงว่า อาหารใกล้หมดแล้วนะคะ เราก็จะสั่งเปิดโดยเลื่อนตัวสไลเดอร์ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ตัวเซอร์โวมอเตอร์ก็จะหมุนเปิดท่อ อาหารก็จะไหลลงไปในชาม เมื่อครบเวลาเราก็เลื่อนสไลเดอร์กลับไปที่ศูนย์เพื่อสั่งปิดค่ะ